ค่ะก็เป็นรถที่ชื่อ Portofino นะคะ ก็เป็นรุ่นเปิดประทุน V แปด GT ซึ่งก็มาแทนรุ่นที่เรียกว่าชื่อ California T แล้วก็ในในในรอบที่แล้วเนี่ยใน ห้า ปีที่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 เราขายไปเนี่ยก็เป็นเราประเทศไทย Cavallino Motors ก็เป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนนะคะที่ได้ ขายรุ่นนี้เราก็คาดหวังว่ารถรุ่นนี้ที่มาแทนที่ชื่อ Portofino ซึ่งเป็นชื่อของเมืองท่าของอิตาลีนะคะเป็นเมืองที่งดงามสวยมากเนี่ย แล้วก็แน่นอนที่เปิดประทุนเพราะว่ามันต้องสะท้อนถึง บรรยากาศที่ดีอากาศที่ดีอะไรเงี้ยค่ะคาดการณ์ว่าก็จะเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนอย่างต่อเนื่องจากรุ่นใหม่ที่ได้เปิดตัวมาทดแทน California T ค่ะเพราะเป็นรุ่นที่ขับสบายขับง่ายใช้ได้ทุกคนนะคะจะ ผู้ใหญ่ก็ขับได้วัยรุ่นก็ขับดีนะคะหนุ่มๆก็ขับสบายผู้หญิงก็ขับได้นะคะเป็นรุ่นที่ใช้งานได้ทุกวันขับไปดูหนังฟังเพลงอะไรได้หมดอะค่ะเปิดตัวเนี่ยก็จะยังจะคงอยู่ที่ Cavallino Motors แล้วก็แน่นอนก็เป็นนโยบายของทางบริษัทอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็สอดคล้องกับ Ferrari ที่เรามีรถที่ให้ท่านทดสอบนะคะถ้าอยากจะทดสอบก็แวะชมที่โชว์รูมนะคะเราก็จะได้มาทดสอบรถที่รุ่นที่พิเศษ รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้นะคะที่ ขับง่ายแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่ ราคาก็จับต้องง่ายเช่นกันค่ะ